แก้วค่ะท่านพัชรีสารสินค่ะและคณะกรรมการผู้เข้าร่วมประชุมทุกท่านนะคะ
ดีครับ
โครงการสอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะคะซึ่งในปีงบประมาณพ.ศ. 2568 นะคะทางสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจัดทำร่างแล้วก็กำหนดการในการจัดงานนะคะในปีนี้งานวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประจำปีพ.ศ. 2560 ค่ะและกิจกรรมการแสดงแสงสีเสียงนะคะประวัติศาสตร์รำลึกสมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะก็จะมีการแสดงในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายนและในระหว่างวันที่ 26 ถึง 28 เมษายนนะคะวันที่ 26 มีกิจกรรมในส่วนและในช่วงแต่ละวันนะคะก็จะมีกิจกรรมในเรื่องของการจำหน่ายสินค้าของดีของจังหวัดสระ
มหาราชตำบลวัฒนานครอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปผังงานคร่าวๆนะครับปีนี้จะมีแตกต่างจากปีที่แล้วของเรื่องแสงสีเสียงนะฮะก็เป็น เขาเรียกเป็นนโยบายของผู้ว่าราชการจังหวัดอยากให้สระแก้ว มีผู้ชม เราก็ทำตามนโยบายของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ปีนี้มีการเน้นมหรสพก็จะเป็นเสียงอีสานนะครับวันที่ 28 ให้สแกนให้ผู้เข้าร่วมประชุมสแกนนะฮะ เดี๋ยวก่อนนะฮะกลับไปแรก ครับแล้วก็เป็นสีแดงๆนะฮะเราจัดไว้ให้มี50ร้านค้านะครับผมก็จะแบ่งเป็นโซนผลิตภัณฑ์โซนร้านอาหารนะฮะแล้วก็จะเน้นร้านอาหารเครือข่ายร้านค้าของพัฒนาชุมชนนะคะของจังหวัดสระแก้วแล้วก็พาณิชย์จังหวัดสระแก้วเดี๋ยวรายละเอียด
กิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราชค่ะซึ่งได้มีคำสั่งจากจังหวัดสระแก้วนะคะขออนุญาตนำเรียนข้อมูลค่ะซึ่งคณะกรรมการนะคะก็ประกอบไปด้วยคณะกรรมการฝ่ายอำนวยการนะคะ ก็ ท่านปลัดจะให้